รู้สึกไหมครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์วันนี้
ลีแล้วครับคุณโบฮะ
ค่ะ ก็ รู้สึกจริงๆโบ happy มากอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าโบเป็นคนแบบว่า อินกับเลมากค่ะ แบบว่าทานเลมาตั้งแต่แบบเด็กแล้วก็คือเป็นแบรนด์ที่อินมากๆอยู่แล้ว
อืม
คือเรียกได้ว่า กินเลแทนข้าวเช้าเลยค่ะ <laughs> ใช่
อย่างในมุมของเราก็แบบรู้สึกว่าเราเติบโตมากับเลตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งด้วยการที่เลเขามี up level ในการที่มาเป็น LAYMAX ในครั้งนี้แล้วเราได้เห็นถึงเจตนาจุดประสงค์ในส่วนของแบบแคมเปญด้วยนอกเหนือจากความอร่อยที่มันมีอยู่แล้วเต็ม max อยู่แล้วอะไรเงี้ยเรื่องของแคมเปญด้วย Unleash Your Inner Max เนี่ย มันดีอะครับมันดีแล้วก็เลยรู้สึกว่าดีใจเหมือนกันที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้อะไรเงี้ย
ครับก็เช่นกันครับผม ดีใจที่ LAYMAX เลือกพวกเราทั้ง3คนเป็นพรีเซนเตอร์มากๆครับเพราะว่าเลก็อย่างที่พี่นนท์บอกเป็นแบรนด์ที่เรามันทานกันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วได้กินมาอยู่แล้วเว่ลาที่เราได้มา
ครับ ใช
present สินค้าที่เราทานจริงใช้จริงเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันง่ายสำหรับเราและยิ่งเป็น LAYMAX ที่ถูกใจผมมากๆเพราะว่าปกติผมกินเลเนี่ยผมก็ชอบชิ้นที่มันเข้มข้นอยู่แล้วและ LAYMAX เหมือนทำสนองนี้ผมว่าหมายถึงว่าเอาเหมือนเอาชิ้นเข้มข้นทั้งหมดมารวมในถุงเดียวซึ่งมัน
หมดเลย
ตอบโจทย์ผมมากแล้วเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแคมเปญด้วยที่ผมรู้สึกว่าก็ เป็นแคมเปญที่เราอยากจะแชร์ด้วยเหมือนกันเรารู้สึกว่ามันเข้ากับเรามากๆก็เลยสบายใจมากๆกับการทำงานกับ LAYMAX ครั้งนี้ครับ
ใช่
พูดถึงรสชาติที่แต่ละคนชอบ
ครับโอ้โหของผมเหรอครับ
อืม
โนริสาหร่ายของผมนะของนนท์นะโนริสาหร่ายก็จะมีความแบบ
อืม
เข้มข้นมากในเรื่องของแบบสาหร่ายโนริที่มันเกิดขึ้นในซองนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็หยักที่มันเต็มมากในทุกๆซองทุกๆรสชาติหรือรวมไปถึงเรื่องของ
ครับ
Extreme Sour Cream และหัวหอม
ครับ
พวกเรา discuss กันอยู่นะว่าเราชอบรสอะไรมากกว่ากัน
ใช่ ของโบนี่เป็นไงของโบนี่
คือพวก เราจะมีแต่ละรสที่เป็นแบบตัวของเราเนาะแบบของ
อืม
ใช่
นั่นอะอะไรเงี้ย แต่ของโบอ่ะโบชอบรสโบ <laughs> โบชอบพริกพ่นไฟ
อ่า
ชอบชอบที่เขาเรียกรถเลเป็นรถโบแล้วหมายถึงว่าอันนี้
รสโบ คือ
รสโบ
รถโบรถโบ
อร่อยจริงแล้วก็นี่ touch up แทบไม่ทันปากเลอะไปหมด
เออ
เลอะไปหมดทุกนิ้ว
<laughs>
เมื่อกี้ก็ไปยืนดูคุณไบร์ทแล้วเราก็ไปทานกัน
ค่ะ ของจริง
ครับของผมก็ตามสีชุดเลยครับของผมเป็น รสพริกปีศาจครับ Extra Chili ครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ชอบรสนี้มากแล้วเพราะว่าเป็นคนแบบเวลารู้สึกว่าเวลากินขนมที่มันมีความเผ็ดนิดๆมันทำให้เราแบบกินได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็มันทำให้เราแบบรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นแต่ว่าตอนนี้ LAYMAX เขามีเซอร์ไพรส์มาด้วยนะครับก็คือใน LAYMAX รสพริกปีศาจเนี่ยเขามีเป็นแบบ
จริง
เป็นพริกจริงอ่ะเป็นพริกจริงๆที่เขาแบบเหมือนแบบทำเป็นแบบผงแห้งมาซึ่ง เผ็ดกว่าเลขแต่ว่าแบบตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ด
อย่างนี่ครับที่ได้เล่นเกมครับเป็นไงบ้างครับสนุก
สนุกนะ
ปั่นมาก
ครับ
ครับ
คือคนนี้เป็นแบบตัว entertain เลยผมชอบมาก
เอาว่าจอยๆฮะจอยๆฮะอยากให้แบบเพื่อนๆสนุกอะไรเงี้ย
ถ้าไม่มีคนนี้พวกเราอาจจะนิ่งๆกันเลยเนาะเราอาจจะ
ใช่ใช่ใช่
อยากให้เพื่อนๆสนุกอะไรเงี้ย
บาย
ได้เตรียมไว้หรือเตรียมกันไว้หรือเปล่า
ไม่ได้เตรียมเลย
ไม่มีเลย
ไม่ครับก็คือ
ไม่มีเลย
เราก็คือขึ้นไปเล่นเกมเขาบีบแค่นั้นเขาบอกขึ้นไปเล่นเกม
ครับ
แต่ไม่รู้เกมอะไรแล้วมันเซอร์ไพรส์ไปหมด
e-melody ใช่ แล้วหลักๆคือแบบผมเห็นคนมารออะไรเงี้ยร้อนกันหน้ายมๆกันหมดเลยอะเราก็รู้สึกว่า
ก็เลยอยากเล่นให้เสร็จเร็วๆอ๋อขอโทษครับ
ใช่ไม่ใช่เล่นให้มันสนุกโอ้โหถ้าไม่มีผมนี่เสร็จเร็วกว่านี้แล้ว
โอ้
<laughs>
เออ
ใช่
ฝากครับฝากตัวแทนฝากหน่อยครับ
ได้ครับพี่โบครับ
อันนี้เลย
พี่โบเลยเหรอ
ครับผมพี่โบครับ
เออ
พวกแก
อ่ะไป
ครับพี่โบครับ
ค่ะก็ขอฝากพวกเรานะคะ ทั้ง3คนก็ขอฝาก LAYMAX ด้วยนะคะ เรียกได้ว่า ครั้งนี้ ยิ่งใหญ่แล้วก็ สะใจมากๆค่ะ ฮะ
เออ
เฮ้ยแบบช่
ครับ
Unleash your inner Max
วยกันเถอะอะไร เฮ้ย
ยังเหรอ
โอเค
ไปด้วยกันไปด้วยกันยังไงก็ฝากไปด้วย
ได้ครับก็ ครับฝากพวกเราสามคนด้วยครับแล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมจาก LAYMAX ได้ตลอดทั้งปีเลยเจอพวกเราทั้งสามคนตลอดปีแน่นอนครับ
ครับ Unleash your inner Max กับ LAYMAX ครับ
ครับ
เย่
จบสวย
ครับถ่ายรูปเลย
<laughs>
Unleash your inner Max ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่ะ
โอเคพร้อมกันตรงนี้นะ
อ่ะ พร้อมนะพร้อมนะ
คุณชอบคุณชอบคุณชอบ
อ่ะนนท์ให้สัญญาณโทษ
ผม
อ่ะให้สัญญาณไงเออเอาหน่อยดิเออ
ไม่น่าเสนอเลย Unleash your inner Max นะครับหนึ่ง
นึกว่าไปแล้ว
ไม่ทวนทวนทวนบีบไหมบีบอีกทีบีบอีกที
ทวนทวนทวน เออ
ไม่เดี๋ยวไม่ต้องนับแล้วเดี๋ยวมันคัดยากพี่หายใจเข้าแล้วเดี๋ยวพวกผมพูดเลย
หนึ่ง
โอเค
โอเคโบหายใจดังๆ
เอา อีนนท์เอาโอเคโอเคโอเค
พี่ พี่โบนะพี่โบนะ
Unleash your
Unleash your inner
โทษผมไม่ทันขอที
อีกทีอีกทีอีกทีนะอีกทีนะอีกที
เอาไปเอาไปเอาไปหายใจไป
โอเคนะ Unleash your inner max ครับ
Unleash your inner Max
พร้อมไหม
เอาอีกทีไหมเอาอีกทีเอาอีกทีแบบไม่มีครับ
พร้อม ผมลองงับอยู่แล้ว
อ๋อขอโทษเมื่อกี้ผมเลยพี่นนท์ครับ ผมไม่อยากกลับบ้านอ่ะ
Unleash your
เฮ้ย
เร็วอ่ะเร็วเอา
รอดไหมเนี่ยพรีเซนเตอร์3
พร้อม
โอเคป่ะ
คน
หนึ่งสองสาม Unleash your inner Max
Unleash your inner max
เดี๋ยวขอถ่าย insert หน่อยขอซับหน้า
เขาชอบทีมงานชอบ
เดี๋ยวซับหน้าก่อนนะครับ
แล้ว
ผมก็เสนอไปเรื่อย
เขาจะใช้ทุก take ยกเว้น take สุดท้าย
ชอบที่3คนมาอยู่ด้วยกันแล้วอะไรก็ไม่รู้